อาการล่าสุดยีนเกวลิน นางเอกสาวหลังล้มหัวฟาด แน่นิ่งชั่วขณะ จากข่าวอุบัติเหตุ ยีนเกวลินนางเอกช่อง 8 ล้มหัวฟาด นอนแน่นิ่งกลางกองถ่าย ระหว่างถ่ายทำละคร เรื่องบุหลันมันตรา ที่น้ำตกชันตาเถน จังหวัดชลบุรีทำให้ต้องยกคิวและนำตัวนางเอกสาวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น อัปเดตอาการล่าสุดของยีนเกวลิน นางเอกสาวล้มหัวฟาดแน่นิ่งชั่วขณะ ซึ่งทางคมชัดลึกบันเทิง ได้ต่อสายตรงไปคุยกับนางเอกสาว โดยเจ้าตัวเผยว่า แพทย์ได้ทำการเอ็กซเรย์บอกผลเป็นปกติไม่พบรอยร้าว รอยแตก หรือจุดน่าสงสัยใดๆ อาการทั่วไปสามารถพูดจาถามตอบรู้เรื่อง รับรู้ครบถ้วน แพทย์ได้สังเกตอาการต่อเนื่อง 48 ชั่วโมง ตอนนี้ยีนได้เดินทางกลับกรุงเทพแล้ว แต่ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าก็ยังรู้สึกปวดหัว และยังมีมึนงงเล็กน้อย บริเวณศีรษะช่วงท้ายทอย มีอาการบวม รวมกับมีบาดแผลบริเวณแขนและข้อศอก ถ้าเกิดอาการไม่ดีขึ้นหรือผิดปกติ คุณแม่จะพาไปพบแพทย์ทันทีค่ะ พร้อมเล่านาทีเกิดอุบัติเหตุด้วยว่า เป็นซีนที่กำลังถ่ายทำฉากบู๊ในละคร ฉากดังกล่าวเป็นซีนที่ยืน และถูกลักพาตัวจนมีการยื้อยุดกัน แต่เพราะฝนตกทำให้พื้นลื่น จึงทำให้เกิดผิดคิวลื่นล้มลงค่ะ ซึ่งเธอเองล้มแบบเสียหลัก เอาหลังลงพื้นเต็มๆ หัวกระแทกอย่างแรงค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวออนไลน์ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดารากอสซิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ